ที่เราพี่น้องกัน
ไม่ที่เราพี่น้องกัน
อำเภอเมืองเรื่องมานานล้อมรวมทำกันละสุขสันต์น้องพี่มามามาโสพีหนุ่มหล่อคนนี้เป็นโค้งสาวรำที่ประจันบ้านแม่ขวัญเข้ามาชิดมาโค้งลำตามตอนจะดีมีแต่คนงามสาวซุปเกอร์รำสวยงามดูดีสาวซุปเกอร์รำสวยงามดูดี มามองกันเนื้อตามกันเมืองสุพรรณบุรี ใจไม่ที่เราพี่น้องกัน เราพี่น้องกันอำเภอเมืองเรื่องมานานล้อมวงตามกันสงสารน้องพี่มามาโสพีหนุ่มหล่อคนนี้โค้งสาวรำ มีแต่คนงามสามซุปเกอร์รำสวยงามดูดีสามซุปเกอร์รำสวยงามดูดีนี่ โอเคเดี๋ยวผมนี่ครับท่านครับที่ไลฟ์ฝั่งเนาะ คนเมื่อแหลมนี่แมนใช้ผมเปลืองมากวะเนี่ย เปลืองมากเลยนะฮะแต่นี่คือสิ่งที่ผมรัก คือผมทำกับในสิ่งที่ผมรักและผมอยู่กับสิ่งที่ผมถูกใจ โครงการนี้ที่ความที่อาจารย์เขาพูดมาแล้วโอเคมันเขาเรียกว่าผมคิดว่าโครงการนี้จะเป็นอีกโครงการหนึ่งที่จะต่อยอดเราได้ และพวกพี่จะเป็นอีกกำลังหนึ่งที่ทำให้ชุมชนบ้านแหลมผมเนี่ยยั่งยืนได้ อย่างเมื่อกี้เขาบอกว่าถ้าผมไม่อยู่เนี่ยแต่พวกพี่อยู่